สวัสดีกับ MotoGP นะครับพรุ่งนี้แล้วกับการแข่งขัน MotoGP นะครับวันอาทิตย์ที่ซัตเทอริงประเทศเยอรมนีอย่าลืมดูกันนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ในรอบฝึกซ้อมเท่านั้นนะครับในรอบที่สองเนี่ยนักบิดล้มกันระเนระนาดเลยหนึ่งในนั้นก็มี Marc มาเกซด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปอัปเดตอาการของ Marc มาเกซกันนะครับนี่ผมจะให้ดูนี่ไม่รู้ใครทันหรือเปล่านะ นี่ครับเคยเห็นไหม Honda Gresini อาร์ ซี สองหนึ่งสอง วี นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันเจ็ด นะครับซึ่งก็มี นักแข่งนะชื่อว่าโทนี่เอเลียสนะครับเป็นชาวสเปนณตอนนั้นนะครับไม่รู้ใครทันหรือเปล่าซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นมาถึงตอนนี้ก็ สิบเจ็ด ปีแล้วนะกับไอ้เจ้า อาร์ ซี สองหนึ่งสอง วี คันนี้นะครับ เนี่ยก็ประมาณเป็นคันนี้เลยนะครับเนี่ย อาร์ ซี สองหนึ่งสอง วี ไอ้คันนี้ก็เก่านะไอ้ตัวโมเดลเนี่ยจากไอ้บางโคนขาวๆเนี่ยตอนนี้เป็นสีเหลืองเลยตอนนี้เพราะว่าโดนแดดนะครับนี่ผมก็เพิ่งได้มานะฮะคุณจะสังเกตว่าไอ้รถเนี่ย อาร์ ซี สองหนึ่งสอง วี ปี สองพันเจ็ด นะครับ มันยังไม่มีวิงเลยนะวิงปีกหน้าปีกหลังนะครับกล้องที่ติดหลังรถก็ไม่มีนะณตอนนั้นก็ประมาณนี้เลยนะ อ่าเอามาให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปอัปเดตอาการของ Marc มาเกซกันนะครับรวมถึงว่าทำไมที่สนามเนี่ยนักบิดเนี่ยถึงล้มกันนัก ที่สนามเซตเทอริงนะครับในเยอรมนีในการฝึกซ้อมนะครับเมื่อวานนี้วันศุกร์วันแรกเนี่ยก็ทำเอานักแข่งหลายคนล้มกันไปดื้อๆหลายคนเลยนะครับคนแรกเลยก็คือมาโคเบนเซกชีนะครับซึ่งในการฝึกซ้อมครั้งที่สองเนี่ยก็เป็นคนแรกเลยที่ล้มในโค้งที่สิบเอ็ด ต่อมาสามนาทีนะครับ Marc มาเกซนะครับขณะเข้าโค้งก็ล้มด้วยอาการไฮไซด์นะฮะก็คือท้ายรถเหวี่ยงนั่นเองเหมือนกับว่ายางหลังเนี่ยมันไม่เกาะซึ่ง Marc เนี่ยเขาถูกรถเหวี่ยงนะครับตัวลอยไปในอากาศซึ่งก็ถือว่ารุนแรงมากตกลงมานะซึ่ง Marc เองเนี่ยเขาก็ยังให้สัมภาษณ์ได้นะครับเขาบอกว่าความรู้สึกกับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ยังดีอยู่ซึ่งก็ชัดเจนว่าอุบัติเหตุในช่วงบ่ายวันนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบมากต่อวันแรกที่สนามนี้ซึ่งตัวเขาเองเขาก็บอกว่าไม่กังวลเกี่ยวกับการแตกหักของนิ้วของเขาแต่รอยช้ำที่ซี่โครงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รบกวนเขามากๆในตอนนี้ซึ่ง Marc เขาก็พูดทิ้งท้ายนะครับว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาพักของเขาแล้วแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ยค่อยมาดูกันว่าสภาพร่างกายของตัวเขาจะเป็นอย่างไร แน่นอนครับอาการฟกช้ำอะไรต่างๆเนี่ยภายในหรือว่าภายนอกเนี่ยมันยังไม่ออกมานะตอนนั้นนะครับมันจะรอวันรุ่งขึ้นหรือว่าอีกสองวันเนี่ย และหลังจากการล้มของ Marc มาเกซเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับฟาบิโอ ดิจานอันโตนิโอครับก็ล้มเมื่อออกจากโค้งหนึ่งแล้วก็มีการชูธงแดงขึ้น ซึ่งเพียงไม่กี่นาทีต่อมาเนี่ยหลังธงแดงของฟาบิโอ ดิจานอันโตนิโอนะครับก็กลับมาแข่งต่อและก็ถึงคิวของทาคาอากินาคากามินะครับก็ล้มไปอีกคนหนึ่ง ขณะที่เปโดร อาคอสตานะครับก็ล้มออกัส เฟอร์นันเดสนะครับก็ล้มนี่คือรอบฝึกซ้อมเท่านั้นนะ นักบิดคนอื่นล้มกันไปเยอะแล้วนะครับจวนเมียเขาเห็นนะเขาก็เลยล้มตามเหมือนเคยนะครับซึ่งในการล้มของจวนเมียที่สนามนี้นะเขาก็แสดงอาการหงุดหงิดออกมาทันทีเลยนะครับด้วยการกำหมัดด้วยความโกรธเนี่ยเหมือนกับคนอึดอัดอยากจะต่อยระบายประมาณนี้นะซึ่งจวนเมียเองเนี่ยเขาล้มไปในโค้งที่หนึ่ง ซึ่งถ้าเรามาดูกันดีๆนะครับเราจะเห็นได้ว่าสนามซัคเซนริงเนี่ยนักบิดส่วนใหญ่เลยอ่ะจะล้มที่โค้งขวาซึ่งเขาบอกว่าในการออกแบบสนามที่ซัคเซนริงเนี่ยดูแล้วมันก็ไม่เหมือนใครเพราะว่าโค้งที่สนามนี้มีทั้งหมดสิบสามโค้งแล้วก็มีโค้งซ้ายสิบโค้งซึ่งก็เท่ากับว่ามีโค้งขวาสามโค้ง ขณะที่ทางมิชลินเองเนี่ยเขาก็คิดว่าเขานำเอายางที่ไม่สมดุลออกมาเพื่อ warm up แบบรวดเร็วที่ด้านขวามาใช้ในสนามนี้ และยางที่ใช้เนี่ยก็ทำขึ้นมาก่อนฤดูกาลครับซึ่งมันก็อาจจะมีส่วนกับสภาพอากาศในสนามนี้ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับที่มันมักจะมีสภาพอากาศที่ร้อนและก็ชื้นแต่ในฤดูร้อนที่หนาวผิดปกติในยุโรปนะครับทางตอนเหนือเนี่ยก็ทำให้การแข่งขันในวันศุกร์เมื่อวานนี้ครับมันมีอุณหภูมิสูงสุดเพียง สิบแปด องศาเท่านั้นนะครับซึ่งก็แตกต่างอย่างมากนะจาก ยี่สิบหก องศาที่เคยพบนะครับในรอบคัดเลือกเมื่อปีที่แล้ว ก็คิดว่านี่น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้นักบิดหลายคนเนี่ยล้มกันซึ่งหนึ่งในนั้นที่ล้มและก็เจ็บหนักที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น Marc มาร์เกซนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับในการแข่งขันวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับว่าแข่งจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับสนามนี้ส่วนอาการบาดเจ็บของ Marc มาร์เกซนะครับเห็นเขาให้สัมภาษณ์ได้อะไรอย่างนี้ก็ดูแล้วก็อุ่นใจขึ้น